เรื่องพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวนางเจ้ยออกลูกใหม่ก็ต้องอยู่ไฟเป็นธรรมเนียมโบราณอีสานบ้านเฮานายจันผู้เป็นผัวก็หาน้ำหาฟืนหายามาต้มให้เมียอยู่ไฟเป็นอย่างดีช่วงแรกๆก็ได้ผ่านไปห้ามือหกมือนายจันก็เริ่มอารมณ์บ่ดีแล้วฟึดฟัดฟึดฟัดจมนั่นจมนี่อยู่ตายยังหลายขึ้นกระดอห้าขึ้นหกขึ้นโอ้ยเขาอยู่กันขึ้นสองขึ้นก็พอแล้วมาอยู่ยังกระดอกกระเดีย สนะนางเจยเห็นผัวงุดหงิดก็เรื่องหูว่าผัวเจ้าของงุดหงิดย้อนหยังย้อนว่าบ่ได้นอนน้ำเมียก็เลยอ่อยผัวว่าโอ้ยเฒ่าอดเอาค่อยก็ออกลูกไหม หมดลูกมันบ่เข้าอูเทียก็ต้องอยู่ไฟเป็นธรรมดาละโอ้ยก็อยู่หลายขึ้นโพดพอออกก็ออกพอเศร้าก็เศร้าเน่สนะนางเจยตาลีตนผัวก็เลยจกเงินให้เอานี่ข่อยเอาเงินให้ร้อยหนึ่งคันเจ้าอดบ่ได้อีหลีเจ้าก็ไปหานอนนำผู้ใดเจ้าก็ไปโลดเด้อเอาเงินร้อยหนึ่งไปนอนนำผู้สาวทางใดไปนอนนำแม่ห้างแม่ใหม่ทางใดก็ไปโลดเด้อสันว่านายจันดีใจละโว้ยเมียเอาเงินร้อยหนึ่งปล่อยเสือออกจากถ้ำปล่อยไก่ออกจากซุมสิไปนอนนำผู้สาวแม่ห้างแม่ใหม่ทางใดก็ไปเด้อพะนะว่าในเงินร้อยหนึ่งก็ออกจากบ้านลิบทันทีล่ะย่างกายบ้านแม่เซียวเพิ่นบัดนี้เนี่ยแม่เซียวเห็นก็เลยฮ้องถามอ้าวพ่อเซียวจันจะสิไปไดฉันว่าพ่อเซียวจันเป็นคนซื่อตัวคนบ่เป็นก็เลยบอกแม่เซียวว่าโอ้ยเมียข่อยแล้วอยู่ไฟหาคืนหกคืนแล้วแล้วตาลิตนข่อยเล่าเลยเอาเงินให้ข่อยร้อยหนึ่งว่าสิไปนอนนำผู้ใดก็ไปโลดฉันว่าแม่เซียวเพิ่นได้ยินจังซั่นเนี่ยว่าว้ายพ่อเซียวจันเจ้าอย่าไปทางอื่นทางอือมื้อนี้ผัวข่อยบ่อยู่มานอนกับข่อยเพียข่อยบ่เอาฮอดร้อยดอกข่อยเก็บแค่ห้าสิบบาทก็พอสันว่าพอเซียวจันก็ดีใจละโว้ยฮู้ว่าผัวแม่เซียวเพิ่นบ่อยู่จัดการขึ้นทั้งห้องปิดประตูกับแก็บนอนนำแม่เซียวเรียบร้อยจ่ายเงินห้าสิบบาทแล้วก็กลับบ้านย่างเข้าบ้านยิ้มเปอะยิ้มเปย เข้าไปในบ้านนางเจยเห็นผัวยิ้มกลับมาด้วยมีความสุขก็เลยถามว่าโอ้ยเป็นไดเนาะเฒ่าไปเที่ยวทางไหนมาเนาะพะนะว่าโอ้ยโชคดีเฒ่าเอ้ยบ่เบิดฮอดร้อยดอกพอดีข่อยกายบ้านแม่เซียวพอเซียวเราบ่อยู่แม่เซียวก็เลยเอิ้นข่อยไปนอนนำแล้วบ่เอาฮอดร้อยแล้วเก็บแค่ห้าสิบบาทนึงซั่นว่านางเจยได้ยินจังสั่นศูนย์หลายยืนค้ำเอวล็อกจอกห้องว่าทะที่ปัดโธ่ แม่เซียวมันคือเป็นให้เป็นเฮือนแท้เก็บนำผัวกูต้องห้าสิบบาทบัดยามผัวมันนะมานอนนำกูนับเทียกับบ่ได้กูบ่เคยเก็บเงินนำจักบาท